ผักกะแยงครับ ผักกะแยง ผักอีตู่ครับ
โอ้ย หอมผักกะแยงจังเลย หอม หอม
ผักชะอมครับ ผักขาครับผม เรียบร้อย เสร็จเมนู
เสร็จจังได๋นี่ บ่ทันสุกเลย บ่ทัน
เออ อันนั้นข้าวเบื่อใส่ทีหลัง ใกล้จะปรุงแล้ว ปิดหม้อนะครับ อันนี้เป็นเมนูนะครับ แกงหน่อไม้
บ่ก็มันแซ่บหรือยังปิดหม้อนะ บ่แซ่บมันมีทุกหัวรุดแท้นะ
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดฟาง เห็ดหูหนูนะครับ ชิมก่อนแล้วค่อยปิดฝานะครับ เผ็ดแหน่นิดนึง ใกล้สิแซ่บแล้วครับ มันทันได้นัวปานใด เดี๋ยวจั่งให้แม่ครัวมือหนึ่งนะครับ มาปรุงนะครับ ผม อันนี้ปรุงเป็นคร่าวๆ ซื่อๆ นะครับ ปรุงเป็นคร่าวๆ ฮะ
น้ำปลา น้ำปลา
ปิดหม้อครับ หม้อคนละฝาหรือจั่งใด เสร็จครับ เรียบร้อยแล้ว